เมื่อมองบนฟ้าไกล จะมองด้วยความสงสัย ว่าใครกันนะใคร ที่พาให้เธอเดินหลงทางมาเจอกับฉันมีคนเป็นล้านคน ช่างไร้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันนานนานที่จนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม
ชอบผู้ชายเรียบร้อยหน้าสะอาด
สูง ขาว
ผมยาว ตาโต
หน้าตาผอม
ไม่อ้วนมากปานกลางอะค่ะ
แล้วเหมือนเลน
ตอนนี้เขาก็ยังสวยอยู่ครับ
เมื่อก่อนลมหายใจ ก็คิดว่าเป็นของฉันแต่พอได้พบเธอ เพิ่งรู้จริงๆลมหายใจคือเธอเท่านั้นมีคนเป็นล้านคนช่างไร้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองอีกครั้ง ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันนานนานที่จนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม
พี่แก ยอมคือทำทุกอย่างเพื่อเดือนได้
รักเขามากเช่นกันครับ และก็จะรักตลอดไปครับ
ก็มากเท่าที่จะ ให้ชีวิตได้อะ
อยากมองเขาทุกก้าวรักเขามากแล้วก็ อยากให้อยู่อย่างนี้ตลอดไปค่ะ
มีอยู่คำเดียวก็พูดให้เขาฟังประจำว่า ขาดใครก็ได้แต่ขาดเขาไม่ได้
ก็รักเขาอะค่ะก็ขอบคุณ ที่มีเขาในชีวิต
เราไม่ใช่แค่แฟนแต่เราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน
ถึงมีล้านคนตัวเลือกผมก็มีแค่คนเดียวแล้วล่ะครับ
คนมีอีกตั้งล้านคน ไม่มีเหตุผลที่เธอต้องเลือกฉัน จากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองอีกครั้งตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้ไหม โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันเมื่อนานถึงจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม โอ้ ฉันขอได้ไหม
คงจะไม่มีอะไรมา พัดพรากให้ เราทั้งสองนี่จากกันนะครับนอกจากความตายครับ